เรื่องทั้งหมดเริ่มจากการที่ชาญ วีระ และพ่อคำรณเข้าไปตามหาคนหายในป่าภูผาหม่น แต่ทันทีที่ข้ามเขตลานหินสามชั้น พวกเขาก็พบว่าป่านี้ไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่คิด รอยเท้าประหลาดใหญ่กว่าฝ่าเท้าคนสองเท่า รอยเล็บลึกบนลำต้นสูงกว่าระดับหัว และกลิ่นสาบคาวที่เหมือนสัตว์เพิ่งลากเหยื่อผ่านไปไม่นาน ทั้งหมดคือสัญญาณว่ามีบางอย่างกำลังติดตามพวกเขาอยู่ ไม่นานนัก พวกเขาก็ได้ยินเสียงหายใจหนักลึกที่ไม่ใช่เสียงสัตว์ทั่วไป และเห็นรอยเท้าที่เดินเป็นเส้นตรงเหมือนคนมากกว่าสัตว์ พ่อคำรณรู้ทันทีว่านั่นคือเสือสมิง ไม่ใช่เสือธรรมดา แต่เป็นสัตว์ที่มีสติปัญญาคล้ายมนุษย์ รู้วิธีดัก รู้วิธีต้อน และที่สำคัญมันเลือกเหยื่อ เสือสมิงตัวแรกเฝ้าตามอย่างเงียบเชียบ ส่วนตัวที่สองดักหน้า พวกมันทำงานประสานกันอย่างนักล่าที่เชี่ยวชาญ ราวกับจงใจทดสอบความกลัวของเหยื่อ เพื่อรอจังหวะที่เหยื่ออ่อนแรงที่สุด เมื่อทั้งสามหลุดเข้าไปในแดนล่าของมัน ทุกย่างก้าวต่อมาจึงเป็นกับดักที่วางไว้ตั้งแต่ต้น พวกเขาถูกต้อนสู่ร่องน้ำแคบที่ไม่มีทางขึ้น ถูกขนาบหน้าหลัง จงต้องเสี่ยงกระโดดลงล่องหินตื้นๆเพื่อหลบ มันไล่ตามลงมาจนถึงจุดอับ ที่พ่อคำรณต้องผลักก้อนหินยักษ์ถล่มลงไปถ่วงเวลา หวังให้ทั้งสามหลบหนีสู่สันเขาได้ทัน แต่สันเขานั่นเองกลับเป็นทางตันตามธรรมชาติ ที่เสือสมิงเคยใช้ล่าเหยื่อมานับครั้งไม่ถ้วน สุดท้ายพวกเขาต้องไถลตัวลงผนังหินชัน โดยมีเสือสมิงวิ่งไล่ลงมาตามหลังอย่างบ้าคลั่ง จังหวะสั้นๆ เพียงแค่ไม่กี่วินาที คือสิ่งที่กำหนดเป็นตาย ชาญต้องคุมวีระที่แทบหมดแรง พ่อคำรณต้องคอยยิงถ่วงมันไว้ แม้รู้ว่ากระสุนทำได้เพียงหยุดมันชั่วครู่เท่านั้น เมื่อถึงลำห้วย เสือสมิงทั้งสองลังเลเพียงเล็กน้อย เพราะกลิ่นน้ำทำให้ตามรอยได้ยาก ทั้งสามจึงซ่อนตัวในน้ำจนมันล่าถอยไปชั่วคราว แต่พ่อคำรณบอกทันทีว่า นี่ไม่ใช่จุดจบ มันจำหน้าเหยื่อได้ และมันจะตามล่าพวกเขาอีกหากมีโอกาส ทั้งหมดนี้คือการหนีตายจากสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่จริง ผู้ล่าสองตัวที่ฉลาดกว่าสัตว์ทุกชนิดในป่า และพร้อมจะตามเหยื่อจนกว่าจะหยุดหายใจ เพราะสำหรับเสือสมิงแล้ว การล่าไม่ใช่เพื่อกิน แต่เพื่อเล่นกับเหยื่อจนกว่าจะพอใจเท่านั้น